Happy birthday to you.
ขอให้คำอวยพรย้อนกลับไปหาทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะครับ ทุกๆวันเลยนะครับ Happy every day Happy every day
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่อัพเพ้อเจ้อเพเจอเพเจอนะครับผมก็เราจะไปเก็บโปรเจกต์กันนะครับผมโชคดีมากที่ มีโอกาสได้ไปพอดีปีนี้เนาะ
ใช่
ตอนแรกโหตารางแน่นมากบวกตารางซ้อมด้วย ซึ่งวันนี้เก็บเสร็จเดี๋ยวก็ต้องไปซ้อมต่ออยู่ดีนะครับผมก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับไม่รู้ว่าด้วยโชคหรือด้วยอะไรเป็นวันอาทิตย์พอดีนะครับผมซึ่งก็ ดีต่อการเดินทางนะครับแล้วก็เราจะไปเริ่มที่ MRT พหลโยธินนะครับผมซึ่งตอนนี้เรากำลังจะเดินทางออกจากออฟฟิศนะครับ ก็ยังไงก่อนอื่นเลยขอขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกท่านนะครับที่ทำโปรเจกต์ให้นะครับในปีนี้นะครับผมขอบคุณมากๆจริงๆครับผมถ้าเกิดตกหล่นหรือพลาดโปรเจกต์ไหนๆอันไหนไปนะครับผมแล้วก็รวมถึงโปรเจกต์ที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆเลยก็ติดตามอยู่ทาง X อยู่เสมอนะครับผมยังไงก็ ขอขอบคุณมากๆสำหรับปีนี้ครับผมดีใจมากๆครับ ครับผมเรามาถึงที่แรกแล้วนะครับผมซึ่งนั่นก็คือ MRT พหลโยธินนะครับ เราจะเข้าลงไปดูข้างล่างกันเพราะรู้สึกว่าป้ายจะอยู่แบบตามสถานีเนาะใช่ปะคือผมจะบอกว่ามันมีเพื่อนผมรุ่นพี่ผมหลายคนมากที่ส่งมาให้ดูว่าวันนี้ไปทำงานแล้วเจออัพอีกแล้ววันนี้ไปทำงานแล้วเจออัพอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผมไปเดี๋ยวเราลงไปดูกัน ครับผมสวัสดีทุกคนครับ คือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ก็คือ happy มากเพราะรถจะไม่ติดนะครับผมจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าไม่ติดมากใช่ไหมครับพี่สันติ
รถไม่ติดเพราะว่า
ครับผม
เป็นวันหยุดยาวด้วย
เป็นวันหยุดยาวด้วยครับผมต่อไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปโซนศาลากันนะครับผม
ศาลาแดง
สารวัตรเฮ้ตะเบะเลยหนึ่งทีนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน ครับผมแล้วตอนนี้นะครับเราก็มาแวะทานข้าวเที่ยงกันนะครับผมเคนโซซุยซังนะครับผมถ้าออกมาจากปาร์คสีลมหันหน้าออกเลี้ยวขวาเดินมาเพียงแค่ประมาณ79นะฮะร้านอยู่ขวามือครับผม
감사합니다 ขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะครับสำหรับคาเฟ่อันนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มาอยู่ข้างในกันด้วยนะครับผมก็แวะมาเจอกันเยอะมากเลยขอบคุณมากๆเลยนะครับดีใจมาก happy มากๆเดี๋ยวไปเจอกันที่ต่อไปที่ MBK คือหน้าสเตเดียมวันนะครับซึ่งพี่ๆน้องๆแฟนคลับก็ได้ทำเอาตุกๆมารอไว้ให้แล้วนะครับผมน่ารักมากๆ ก่อนไป Skywalk นะครับเราแวะมาเก็บอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับผมที่อยู่หน้าสยามสเคปนะครับผมแต่ว่าเสียใจแม่ขายหมดแล้วนะครับ ครับผมแล้ววันนี้ที่สุดท้ายครับมาบุญครองนะครับผม Skywalk MBK นะครับ ซึ่งเราจะอยู่กันสักพักเพราะว่ามี 5 อันนะฮะ
Birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ขอให้คำอวยพรย้อนกลับไปหาทุกคนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากนะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขเหมือนกันนะครับทุกๆวันเลยนะครับ Happy every day Happy every day ครับผมวันนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับดีใจมากๆขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะมาหากันนะครับดีใจจริงๆก็หลายคนเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่แล้วมาเจอกันที่นี่ทุกปีก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาเจอกันโคจรมาพบกันใหม่ก็ดีใจเช่นกันแล้วก็ขอให้หลังจากนี้เราเติบโตไปด้วยกันนะครับยังไงก็เนื่องในโอกาสวันเกิดครั้งนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีความสุขมากๆในทุกๆวันเลยนะครับผมรวยๆเฮงๆปังๆนะครับ